สวัสดีครับ วันนี้ทางร้านไอเดียโซล่าเซลล์นะครับผมเราก็มาติดนะครับระบบโซล่าร์เซลล์ on grid นะครับผมขนาด 3 กิโลวัตต์นะครับให้กับที่นี่ครับผม นี่ก็จะเป็นบ้านของพี่ฝรั่งนะครับผม ก็หน้างานนะครับอยู่ที่ลำพูนนะครับวันนี้เราก็อยู่ที่ลำพูนนะครับแถวแถวตัวเมืองนะครับ นี่ครับระบบที่เราติดตั้งนะครับก็จะเป็น 3 กิโลวัตต์นะครับที่เป็น on grid นะครับใส่กันย้อนนะครับแล้วก็เดินระบบให้เรียบร้อยเลยนะครับผม ตรงนี้ก็ติดตั้งเป็นแบบแนว outdoor หน่อยนะครับวันนี้นะครับก็จะเป็นการใช้ไฟในสวนนะครับในบ้านสวนในบ้านพี่เขาด้วยนะครับผม แผงที่ติดไว้ก็จะเป็น Longi นะครับ ขนาด 550 วัตต์นะครับผมจำนวน 6 แผงนะครับนี่ครับ ด้านบนนะครับแล้วก็ ติดอินเวอร์เตอร์ไว้ด้านล่างนะครับส่วนตัวบ้านก็จะอยู่ข้างนอกตัวนี้ก็จะเป็น ระบบที่ใช้ในสวนนะครับ ใช้กับปั๊มน้ำน้ำพุนะครับแต่ว่าพอดี พี่เขาปิด น้ำพุไปแล้วนะครับ ก็ติดตั้งเรียบร้อยครับผมวันนี้ก็ประมาณ ใช้เวลาทำประมาณครึ่งวันกว่าๆนะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับระบบก็สามารถ run ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็นะครับระบบนี้ก็จะมีตู้ control นะครับผม ตู้ของ iPower เราเลยนะครับ Power ตัวนี้ครับ Solar Combiner นะครับบล็อก ของร้านเราเลยนะครับผมเป็นของ iPower นะครับผมแล้วก็ ตอนนี้เห็นไหมครับเวลาประมาณ 4 โมงเย็นนะครับก็ผลิตได้อยู่ที่ประมาณ 1,200 วัตต์นะครับเราก็ใส่กันย้อนให้เรียบร้อยนะครับผม อินเวอร์เตอร์เป็นของหัวเว่ยนะครับสามารถสั่งงานนะครับ ออนไลน์ได้ทุกที่ทุกเวลานะครับผม ก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับก็จะลดค่าใช้จ่ายได้นะครับสำหรับ ระบบนี้ก็ประมาณ 1,800 บาทถึง 2,000 บาทนะครับผมในการลดค่าไฟนะครับสำหรับที่นี่นะครับ วันนี้พอติดเสร็จก็ลดค่าไฟเลยนะครับผม นี่ครับได้ผลิตได้ 1.2 กิโลวัตต์นะครับ 1.3 และจะ 1.3 นะครับผม ในตู้ครับก็จะมี เบรกเกอร์ มี surge กันฟ้าผ่านะครับระบบเราก็ติดตั้งให้สวยงามนะครับใส่รางไวเวแล้วก็ลงกาวให้เรียบร้อยนะครับผม นะครับท่านใดสนใจนะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับผม082นะครับ888 2738นะครับร้านไอเดียโซล่าเซลล์นะครับเราก็ยังรับติดโซล่าเซลล์นะครับ ทั่วประเทศนะครับแล้วก็ทำเกี่ยวกับรถ EV นะครับ นี่ครับก็วันนี้ก็อีกหนึ่งผลงานมาให้รับชมนะครับผม ท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับผมวันนี้ก็ มารีวิวให้ดูนะครับสั้นๆนะครับผมก็ขอขอบคุณนะครับผม ที่ติดตามรับชมนะครับผลงานการติดตั้งจากทางร้านเราโดยตลอดนะครับวันนี้ก็จะเป็นระบบเก่าของพี่เขานะครับก็จะค่อนข้างจะ DIY นิดนึงนะครับ <laughs> นี่ครับระบบเราก็จะประมาณนี้นะครับผมก็จะเป็นการติดแบบ outdoor หน่อยนะครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับใครท่านใดสนใจติดต่ออยากจะติดโซล่าร์เซลล์กับเราก็เบอร์โทร 082 นะครับ 888 2738 ครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับผม วันนี้ก็ขอจบรีวิวนะครับ เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม กับระบบ On Grid นะครับ 3 กิโลวัตต์ Single Phase นะครับ ก็ ขอจบรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ